สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ วันนี้เข้ามาอู่ชอการช่างครับ
นั่นพ่นไม่ยากหรอกอย่างนี้พ่นง่าย
นี่ เจ้าคันนี้นะครับนี่กำลังขึ้นงานอยู่ครับคันซีเป็นของสตราด้าเกียร์ก็สตราด้าเลย
ไม่ไม่เกียร์ไม่ที่
อ๋อเกียร์ไมตี้ครับ คันซีสตราด้าเกียร์ไมตี้ครับ พาดูคันซีนะครับนี่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับไม่มีผุมีร้าวนะครับนี่ คันซีก็สวยๆเลยครับนี่ พาไปดูแล้วครับยาวเลยนะครับนี่ คันซีไม่มีผุมีร้าวครับนี่ คันนี้ผม เมื่อกี้คุยรายละเอียดกับเจ้าของอูบอก โอ้ราคาเร้าใจมากคันนี้ครับรอชมครับคันนี้ นี่คันนี้ก็ขึ้นงานใหม่เลยนะครับนี่ ราคาแกบอกว่าเปิดไว้ที่หกสิบห้า รอดูครับหกสิบห้าว่ารูปโฉมจะเป็นยังไงครับนี่ ตั้งแต่ออกไปยังไม่มีราคานี้ครับนี่รอดูราคานี้ครับมีกระบะเรียบร้อยครับพร้อมเดินไฟออกงานได้เลยนะครับคันนี้หกสิบห้านี่
ห้าแสน
โอ้ รอดูครับนี่ ตั้งแต่ลงคลิปมาก็ยังไม่เห็นนะครับว่า ลงราคานี้อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยให้ลงราคานี้แล้วครับนี่หกสิบห้า รอดูครับรูปโฉมหน้าตาจะเป็นยังไงหกสิบห้านี่ ผมก็อยากดูเหมือนกันครับนี่ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ โทรมาคุยมาสอบถามรายละเอียดเลยนะครับนี่ราคาหกสิบห้า อ่าก็ดูครับเนบเสริมให้เรียบร้อยครับพร้อมบรรทุกเลย นี่ไม่ใช่ว่าหกเออไม่ใช่ว่าราคาหกสิบห้าไปแบบ ดูครับเนบเสริมให้หนาๆครับนี่ รายละเอียดเก็บให้ทุกจุดเลยครับนี่ตั้งแต่ หาคันซีครับนี่มีทีมงานหาคันซีมาอย่างดีครับ เช็คไม่มีผุมีร้าวนะครับนี่ คันซีสตราด้า เปิดไปที่หกสิบห้าครับคันนี้ งานขึ้นใหม่นะครับไม่ใช่มือสองดูครับนี่ให้ดูตั้งแต่แรกๆเลยนะครับงาน เดี๋ยวหาว่าเราเอามือสองมาย้อมแมวอีกครับนี่คันนี้ ถ้าใครสนใจนะครับนี่โทรมาคุยมาสอบถามกับทางอูกัน ว่ารายละเอียดครับนี่โฉมหน้าจะเป็นยังไง นี่ตั้งแต่ถ่ายมาครับนี่คันนี้แหละผมว่าแล้วหกสิบห้านี่รอดูอยู่ครับ ช่างเอ็มเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โย ไม่นานเกินรอครับ หรือว่าจะออกสไตล์เดิมมีโคตรนานการช่าง <laughs> นี่ครับรอดูนะครับหกสิบห้าครับหน้าตาจะเป็นยังไง สภาพเป็นแบบไหนครับรอดู จะบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงครับชอการช่างครับไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว นี่ครับรับประกันคุณภาพครับเช็คงานทุกจุดก่อน ปล่อยรถครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับนี่ เปิดดูเบรกดูอะไรเรียบร้อยครับนี่
ไอ้ตามเบรกให้
เออไล่งานตั้งแต่จุดแรกๆเลยครับนี่
ได้ครับเบรกที่เขารอ
เออ
ได้ดี
เมื่อกี้ก็ไล่เช็คเบรกเช็คอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่เพิ่งประกอบไปเมื่อกี้ครับผมมาไม่ทันนะครับ นี่ไล่เช็คทุกจุดครับนี่ก่อนส่ง ก่อนขึ้นงานนะครับนี่ มันจะได้ง่ายครับเวลาขึ้นไปแล้วมันยากครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับนี่ ไล่เช็คก่อนขึ้นงานก่อนเก็บสีเก็บอะไรครับนี่
มีราเนอะ
อืม
หกคน
ก่อนส่งมอบเราก็เช็คครับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ครับ
มันเกียร์เติมเรียบร้อย
เออเติมแล้ว โอ้น้ำมันเกียร์เช็คถ่ายเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ทำอย่างนี้ก่อนดีครับเวลาขึ้นโครงขึ้นอะไรแล้วครับเปลี่ยนยาก นี่แบบนี้ครับเราดูเห็นเห็นเลยครับนี่ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับนี่เก็บ
เกียร์ฟิตเปี้ย
ไอ้ยะ แม่นอยู่บ่ โอ้
เอ้ยบายไป
ยฟิตมันสาวสิบห้าเลยนะ นี่ครับเช็คทุกจุดทุกระบบครับเสร็จงานอีกทีก็ไล่เช็คดูอีกทีครับในพวกเบรกพวกคลัตช์อีกทีหนึ่ง นี่ก่อนขึ้นงานก็ไล่เช็คพวก น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายครับเบรก เช็คดูครับให้เรียบร้อย ก่อนส่งมอบลูกค้าครับนี่พอเวลาขึ้นงานเสร็จเราก็เช็คอีกทีนะครับนี่ สตาร์ทแล้วก็ขับ เช็คเบรกเช็คคลัตช์อีกทีครับนี่ ถ้าใครสนใจครับคันนี้ครับราคาเปิดไปที่หกสิบห้าครับนี่ อยากรู้รายละเอียดแบบไหนครับโทรมาคุยกับเจ้าของอู่เอานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรเจ้าของอู่ไว้ใต้คลิป นี่ชอการช่างครับ นี่รถทางอู่ก็เกือบหมดแล้วครับนี่ เมื่อวานก็ออกไปคันหนึ่งครับวันนี้ก็ออกไปอีกคันหนึ่งครับ นี่ ไม่มีนะครับรถที่อู่ครับเหลืออยู่สองคันครับเจ้าดำกับ อ่าครับเจ้าดำกับ เจ้าดำกับเครื่องยนต์แล้วก็มีอิสุดีแม็กคันหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวราคาเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกทีนะครับนี่ คันนี้นะครับนี่ถ้าใครสนใจนะครับโทรมาคุยมาสอบถามกับทางอู่เลยนะครับนี่ เกียร์ไมตี้คันซีสตราด้า นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ดีแม็ก นะครับ ดีแม็ก ครับนี่ราคาตัวนี้เปิดไปที่เจ็ดสิบห้าครับ นี่ เนียบหนาๆพร้อมบรรทุกเลยครับ สีก็โอ้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีนี่ สียังเงาเงาแวบๆเลยครับนี่ ภาษีหกแปดนะครับนี่ ภาษีหกแปด สอง สองกรกฎาคมหกแปดนะครับภาษีเต็มครับคันนี้ ไอรุ่นนี้ข้าวหลามตัดเนาะ เออ ข้าวหลามตัดนะครับนี่ ตอนเดียว เครื่องของมันเร็ว ข้าวหลามตัดครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเปิดไปที่เจ็ดสิบห้าครับนี่ นี่ทางอู่บอกมีค่าน้ำมันให้นะครับนี่ถ้าใครสนใจนี่ มีเสื้อทางอู่แถมให้อีกหนึ่งตัว คอกก็มีแล้วนี่ ไม่ต้องวิ่งหาครับนี่คอกก็มีครับแหนบก็เสริม เข้าไร่เข้าสวนนี่สบายๆเลยครับราคานี้ นี่ ดูครับ ภายในก็ ไหนครับ อืม เดี๋ยวดูเครื่องครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องดู นี่ครับสภาพเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ เปิดไปที่เจ็ดสิบห้าครับเข้าไร่เข้าสวน วิ่งทางไกลสบายครับเอเย็นเจี๊ยบ นี่ถ้าใครอยากมาดูตัวรถนะครับอยู่ที่อู่ชอการช่างเลยครับนี่ชอการช่าง นี่ยางก็ ใช้ได้อีกนานนะครับยางหนาๆเลยครับนี่ ยางหลังก็เป็นกระทะบรรทุกครับ นี่ นี่ ถ้าใครสนใจครับมาดูตัวรถได้ครับที่อู่ชอการช่างครับ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับนี่ ปักหมุดมาเลยครับนี่ชอการช่างครับ นี่ ภาษีเต็มนะครับคันนี้ สบายสบายเลยครับนี่ โอ้ ดูครับนี่ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับนี่ มีรถให้เลือกอยู่หลายคันนะครับถ้าใครสนใจนะครับเข้ามาดูที่อู่ได้ครับนี่เจ้าดำก็ยังอยู่นะครับนี่เจ้าดำนี่ไอ้ลายไฟนะครับ ลายไฟก็ยังอยู่ครับนี่ นี่มาสอบถามมาคุยราคากันได้ครับนี่ เผลอๆมาคุยที่ร้านครับอาจจะได้ราคาถูกกว่าลงในคลิปอีกนะครับนี่ ถ้าใครสนใจก็ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับนี่อู่ชอการช่างครับนี่ ถ้ายังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ